กว่า สาม สัปดาห์แล้วนะคะสำหรับสงครามอิสราเอลฮามาสขณะนี้ได้เห็นสถานการณ์ที่วิกฤตมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะทางตอนเหนือของกาซาที่ ยู เอ็น เตือนแล้วถึงสภาวะปั่นป่วนโกลาหลขาดแคลนอาหารอย่างหนักขณะที่อิสราเอลก็ยืนยันว่าเริ่มปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดิน ทหารอิสราเอลถือปืนเล็งเป้าออกไปนอกหน้าต่างทหารอยู่ในตึกและทหารเล็งเป้าจากรถถังนี่ก็คือส่วนหนึ่งจากคลิปที่เปิดเผยโดยกองทัพอิสราเอลแสดงให้เห็นว่าการโจมตีภาคพื้นดินในกาซาเริ่มขึ้นแล้วโฆษกของกองทัพอิสราเอลย้ำว่าปฏิบัติการทางบกค่อยๆเดินหน้าไป
אנחנו הרחבנו את פעולת הכוחות וכוחות נוספים נכנסו נעים מהקרקע, מזהים את המחבלים, תוקפים מהאוויר. יש גם מגע ישיר בין כוחות קרקע למחבלים. הלחימה מתנהלת בתוך רצועת עזה.
โฆษกกองทัพระบุว่าได้สังหารกลุ่มก่อการร้ายไปหลายสิบคนที่แอบซ่อนอยู่ในตึกและอุโมงค์เพื่อโจมตีทหารอิสราเอลและระบุว่าโจมตีเป้าหมายได้ถึงหกร้อยจุดรวมถึงคลังเก็บอาวุธทำลายฐานปล่อยขีปนาวุธและที่ซ่อนหลายแห่งของกลุ่มฮามาส การโจมตีภาคพื้นดินเกิดขึ้นขยายต่อจากการโจมตีทางอากาศหลังจากกลุ่มฮามาสโจมตีอิสราเอลอย่างหนักเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมทำให้มีคนอิสราเอลเสียชีวิตไป หนึ่งพันสี่ร้อย คน และคนจำนวนมากถูกจับเป็นตัวประกัน การโจมตีทางอากาศเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเข้าสู่ช่วงเช้าของวันนี้นะคะควันดำปกคลุมท้องฟ้าเหนือกาซา คนกาซาหลายพันคนต้องหาที่อยู่อาศัยชั่วคราวเพื่อหลบหนีการสู้รบ โดยคนกลุ่มนี้อยู่ที่โรงพยาบาลอัลชิฟาซึ่งเป็นศูนย์การแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดในกาซา อิสราเอลมีคำสั่งให้คนในโรงพยาบาลอพยพออกไปแต่พลเรือนเหล่านี้บอกว่าไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนและก็จะไม่ไป อีกด้านหนึ่งก็มีผู้หญิงสูญเสียลูกชายไปสองคนร้องไห้และกอดร่างของลูกชาย กระทรวงสาธารณสุขของปาเลสไตน์เปิดเผยวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่ามีคนบาดเจ็บเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทางตอนเหนือของกาซา กองทัพอิสราเอลโจมตีบริเวณเมืองเจนินที่อยู่ทางตอนเหนือของเวสต์แบงก์ตลอดเมื่อคืนที่ผ่านมามีรายงานคนปาเลสไตน์เสียชีวิตและบาดเจ็บ บริเวณพรมแดนทางตอนเหนือของอิสราเอลสถานการณ์ตึงเครียดค่ะเพราะว่ากองทัพอิสราเอลต่อสู้กับกองกำลังติดอาวุธฮิสบุลเลาะห์ทางใต้ของเลบานอน ที่เยรูซาเล็มมีผู้ต้องสงสัยแทงตำรวจอิสราเอลหลังจากนั้นโดนทหารยิงเสียชีวิตณบริเวณที่เกิดเหตุ ตำรวจที่ถูกแทงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล สหประชาชาติเตือนสถานการณ์ทางสังคมกำลังปั่นป่วนในกาซาหลังจากที่ถูกปิดล้อมและถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องตลอดสามสัปดาห์ที่ผ่านมา มีประชาชนจำนวนมากพังเข้าไปในคลังเก็บอุปกรณ์บรรเทาทุกข์เพื่อนำสิ่งของจำเป็นไปใช้ วันนี้ทางคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจะจัดการประชุมฉุกเฉินโดยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จะขอลงมติให้เว้นวรรคการสู้รบเพื่อมนุษยธรรม ซึ่งที่ผ่านมาสหรัฐยับยั้งข้อเรียกร้องหยุดยิง ด้านหนึ่งค่ะผู้นำมาเลเซียและสิงคโปร์หารือกันเรื่องสถานการณ์ในตะวันออกกลาง นายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมไปเยือนสิงคโปร์และได้พบกับนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุง ผู้นำมาเลเซียร้องขอสันติภาพในตะวันออกกลาง
I've said the whole issue is not uh, what happened uh, two weeks ago, but it's what we, what we term as politics of dispossession. I mean, countries cannot continue to colonize another part of the uh, uh, Palestinian uh, lands. Uh, but but uh, what is critical for now is, of course, uh, peace.
With Israel, but at the same time we have friendly relations
นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงแห่งสิงคโปร์ยืนยันความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างมาเลเซียและสิงคโปร์
with the Palestine Authority. And uh, Malaysia has
แม้จะเห็นต่างเรื่องอิสราเอล
very friendly relations with the Palestine Authority, but we have diplomatic relations with, Indon- with Israel, but at the same time we have friendly relations with the Palestine Authority.
ฮามาส
And uh, Malaysia has very friendly relations with the Palestine Authority, but you don't have diplomatic relations with Israel. So the diplomatic situation is not identical, but there's no reason for that to cause a difficulty between Malaysia and Singapore.
สัปดาห์ที่แล้วอันวาอิบราฮิมไปร่วมประท้วงกับกลุ่มสนับสนุนปาเลสไตน์ที่มาเลเซียและเรียกร้องให้หาทางออกแบบสองรัฐระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์